สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มาอีกแล้วยามค่ำยามมืดพี่น้อง ไปเก็บเห็ดมาแล้วก็บ่แล้วพี่น้อง แล้วตั้งแต่อยู่ป่าได้มาแล้วก็มาบ่แล้วอยู่บ้าน เอาพี่น้องสิมาพาทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเอาตามกันมาจ้า เฮาก็มาเลือกเบิ่งว่าพี่น้องว่ามันมีอันเศษบ่มีเศษ <coughs> เศษใบไม้บ่ นี่เฮาก็มาเลือกเบิ่ง ก่อนเฮาสิเอาไปตากเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สิบ่ลวกเด้อพี่น้องเด้อสิตาก ตากพี่น้องตากแห้งเอาจ้า นี่ เฮาก็มาเก็บเศษใบสนออกเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเศษใบสนออกพุ่นนะพี่น้องเบิ่งแหน่ งามบ่พี่น้องว่า เห็ดสวยๆงามๆจ้า อันใดมีเศษใบไม้เฮาก็เก็บออกนะพี่น้องเนาะเฮาก็เอามันสะอาดไปตากแห้งแล้วก็จริงอยู่ผู้ลางคนว่าตากแห้งแล้วมันสิขูสิร่วงออกร่วงมันก็ร่วงบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะเฮาเก็บออกแล้วมันก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ นี่ เฮาก็เก็บเศษออกสิละจ้าพี่น้องจ้า นี่ใบสนแหลมๆจั่งซี้ละจ้าเฮาเอาออก พอเฮาเก็บเฮาก็บ่ได้เอาดอกแต่ว่าเวลาเฮาถือตาถือคู่มาจั่งซี้มันก็ติดมานำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเป็นคือเห็ดปวกจิกค่ะ พี่น้องคะ บ่สวยๆงามๆจ้า